เสียงเครื่องยนต์จากรถจักรยานยนต์ดังสะท้อนระหว่างตึกแคบๆ หญิงสาวชื่อ พิมพ์ สวมชุดเดรสราคาแพงก้าวเท้าลงจากรถหรู รองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นปูนแตกเสียงดังแผ่วท่ามกลางสายตาของผู้คน เธอมาที่นี่เพื่อทำบุญในวันเกิด แต่ทันทีที่เห็นชายขอทานนั่งอยู่ข้างถนน ร่างผอมซอมซ่อเสื้อขาดรอยเปื้อนฝุ่นทั่วแขน พิมพ์รู้สึกขยะแขยงจนขมวดคิ้ว เธอหยิบธนบัตร10 บาทออกมาโยนลงไปตรงหน้าเขา แล้วหันหลังกลับโดยไม่แม้แต่จะมองหน้า ชายขอทานคนนั้นยกสายตามอง ฝุ่นคลุ้งในอากาศผสมกลิ่นควันจากรถเข็นขายลูกชิ้นปิ้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขาเก็บเงินใส่กระเป๋าเก่าอย่างสงบ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงขอเพิ่ม แต่ดวงตาของเขานิ่งลึกและเต็มไปด้วยแววเศร้า2 เดือนต่อมา พิมพ์ถูกพาไปดูตัวกับชายคนหนึ่ง แม่ของเธอบอกว่าเขาเป็นเพียงชายธรรมดาไม่ร่ำรวย แต่มีจิตใจดีและซื่อสัตย์ พิมพ์ไม่พอใจนัก แต่เพื่อเอาใจแม่เธอยอมไป เมื่อประตูบ้านไม้เปิดออก ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าทำให้เธอชะงัก เขามีใบหน้าที่คุ้นตา ใช่แล้วเขาคือชายขอทานคนนั้น แต่คราวนี้เขาแต่งกายเรียบร้อย เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดและรอยยิ้มสงบเช่นเดิม หัวใจของพิมพ์เต้นแรง ทั้งจากความตกใจและความอายที่แล่นวาบขึ้นในอก เธอพยายามเก็บอารมณ์ไม่ให้แม่เห็น แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยเสียงคำถาม เขามาที่นี่ได้อย่างไร ทำไมถึงกลายมาเป็นคนดูดีเช่นนี้ เย็นวันนั้นชายหนุ่มคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังเบาๆกระทบพื้นไม้ เขายิ้มพลางพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เราพบกันแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมครับ เสียงเขาทำให้ร่างของพิมพ์แข็งทื่อ ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว ภาพที่เธอโยนเงินใส่หน้าเขา เธอหน้าแดง อายจนมือเย็นเฉียบ แต่ชายคนนั้นกลับหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดี สิ่งที่พิมพ์ไม่รู้ คือชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ขอทานธรรมดา เขาคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ เขาแค่ปลอมตัวเพื่อศึกษาชีวิตของคนยากจน และในวันที่เธอโยนเงินให้เขา คือวันที่เขาเริ่มรู้ว่า เงินไม่ได้บอกคุณค่าของคน กลิ่นดอกมะลิจากแจกันกลางโต๊ะลอยอบอวลในอากาศ เสียงนาฬิกาเดินช้าๆทำให้บรรยากาศหนักแน่น พิมพ์เริ่มรู้สึกเหมือนถูกลมหายใจตัวเองกดทับ ชายหนุ่มมองเธอตรงๆ ในสายตานั้นไม่มีการตำหนิ มีเพียงความนิ่งและบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ หัวใจของพิมเต้นแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความอาย มันคือความกลัว ความกลัวที่ว่าเธออาจเป็นคนที่สูญเสียสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตไปแล้ว แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านผ้าม่านสีครีม ส่องกระทบแก้วน้ำบนโต๊ะจนเกิดประกายระยิบระยับ พิมพ์นั่งนิ่งสายตาจ้องไปที่มือของชายหนุ่ม มือที่ครั้งหนึ่งเธอเคยมองว่าสกปรก ตอนนี้กลับดูแข็งแรงและอบอุ่น เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ผมไม่ได้อยากให้คุณอายหรอกครับ ผมแค่เชื่อว่าคนเราทุกคนมีค่ามากกว่าสิ่งที่เห็นภายนอก น้ำเสียงของเขานุ่มลึกแต่ออกแรงพอจะสั่นใจเธอ พิมพ์เงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเธอสั่นไหวเหมือนเปลวไฟในลม ทำไมคุณถึงปลอมตัวเป็นขอทาน เธอถามด้วยเสียงแผ่ว เขายิ้มบางๆ เพราะผมอยากรู้ว่าโลกภายนอกบริษัทของผมมันเป็นยังไงจริงๆ ผมอยากรู้ว่าคนที่ไม่มีอะไรเลยเขามีชีวิตอยู่ยังไง และวันนั้นผมได้รู้ว่าคนที่มีทุกอย่างอาจไม่มีหัวใจ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดผ่านความทรงจำ พิมพ์กลืนน้ำลายลงคอความรู้สึกผิดแล่นผ่านร่างจนเย็นเฉียบ เธอก้มหน้าน้ำตาหยดแรกไหลตกลงบนหลังมือ เงียบงันมีเพียงเสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างลึกลับซ่อนอยู่ เขาหยิบซองจดหมายจากกระเป๋าเสื้อสูทสีเทาเข้ม วางลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ ผมอยากให้คุณอ่านสิ่งนี้ก่อนที่เราจะตัดสินใจกันต่อ มือของพิมพ์สั่นเธอเปิดซองช้าๆ ภายในเป็นเอกสารหลายแผ่นพร้อมภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง ภาพของเธอตอนเด็กยืนจับมือกับผู้ชายคนหนึ่ง ชายในภาพคือเขา แต่ในความทรงจำของเธอไม่เคยมีภาพนี้อยู่เลย หัวใจของพิมเริ่มเต้นถี่ ภาพเก่าทำให้สมองเธอราวกับจะระเบิด เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น ทำไมฉันอยู่ในภาพนั้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายหนุ่มเงียบมองเธออย่างตั้งใจ แล้วพูดช้าๆ ผมรู้จักคุณมานานกว่าที่คุณคิด และบางสิ่งที่คุณควรรู้มันเกี่ยวพันกับอดีตของครอบครัวคุณ พิมพ์เงยหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้า เสียงรถจากถนนภายนอกแทบไม่ได้ยิน เธอหายใจติดขัดรู้เพียงว่า สิ่งที่กำลังจะได้ยินอาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สายลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านพลิ้วเบาเสียงกระดิ่งลมดังแผ่วเหมือนเสียงเตือนใจ พิมพ์จ้องชายหนุ่มตรงหน้าดวงตาแดงก่ำจากน้ำตา เธอรู้ว่าเขากำลังจะพูดสิ่งสำคัญ และหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก แววตาเขานิ่งแต่มีประกายเศร้าแฝงอยู่ในนั้น คุณพิมพ์ เขาเอ่ยชื่อเธออย่างช้าๆ เมื่อ 20 ปีก่อนครอบครัวคุณเคยมีอุบัติเหตุใหญ่ ผมคือคนที่รอดจากเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน พิมพ์ชะงักมือที่ถือรูปภาพสั่นจนกระดาษแทบหลุด อุบัติเหตุ เธอพึมพำ เขาพยักหน้าเบาๆ ผมอยู่ในรถคันเดียวกับคุณตอนนั้น พ่อแม่ของคุณพาผมไปส่งที่บ้านเด็กกำพร้าในคืนนั้น เพราะพวกเขาตั้งใจจะอุปการะผม แสงจากหลอดไฟสั่นวูบเหมือนสะท้อนความสับสนในใจของพิมพ์ เสียงในห้องเงียบจนได้ยินเพียงลมหายใจของทั้งคู่ ชายหนุ่มพูดต่อ แต่ก่อนที่รถจะถึงปลายทางมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผมจำได้ว่ามีเสียงระเบิดดังมากแล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เขาหยุด เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าที่จะพูดต่อ พ่อของคุณเสียชีวิตทันที แม่ของคุณกับคุณได้รับการช่วยเหลือจากคนแถวนั้น ส่วนผมหายไปจากรายชื่อผู้รอดชีวิต พิมพ์ตัวแข็งความทรงจำเลือนรางบางส่วนเริ่มกลับมา ภาพรถสีดำที่พลิกคว่ำ เสียงร้องไห้ของเด็กชายข้างหลังรถ กลิ่นน้ำมันและควันไฟที่คละคลุ้งในอากาศ เธอเริ่มจำได้เด็กคนนั้นคือเขา คุณหมายความว่า เสียงเธอสั่น ชายหนุ่มพยักหน้า ใช่ครับคุณกับผมเคยเหมือนพี่น้องกันในบ้านนั้น แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นผมถูกคนพาไปต่างจังหวัดไม่มีใครตามหา จนผมสร้างตัวขึ้นมาใหม่ในชื่อของตัวเอง พิมพ์อ้าปากค้าง ความจริงทั้งหมดเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เลือดในกายเย็นเฉียบจนเธอต้องกำมือแน่นเพื่อไม่ให้ตัวสั่น เสียงหัวใจเต้นแรงปะปนกับความสับสนและหวาดกลัว เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ผมไม่ได้ต้องการให้คุณรู้สึกผิด ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมไม่เคยลืมครอบครัวนั้นเลย และคุณคือคนเดียวที่เหลืออยู่จากวันนั้น น้ำตาของพิมพ์ไหลอาบแก้ม ในหัวเธอวุ่นวายจนไม่รู้ว่าควรพูดอะไร เธอมองหน้าเขาอีกครั้ง แต่ในสายตาของเขามีบางสิ่งมากกว่าความจริง มีบางอย่างที่เขายังไม่ได้บอก คุณมีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้พูดใช่ไหม พิมพ์ถามด้วยเสียงเบา ชายหนุ่มหลับตา แล้วพยักหน้า ใช่ครับ และมันคือเรื่องที่อาจทำให้คุณมองผมเปลี่ยนไปตลอดชีวิต ไฟในห้องสลัวลง เพียงแสงจากโคมไฟตั้งโต๊ะส่องให้เห็นเงาใบหน้าของชายหนุ่ม เงานั้นสั่นไหวเหมือนใจของพิมพ์ที่ไม่อาจนิ่ง เธอเฝ้ามองเขารอคำพูดที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต ชายหนุ่มเงียบไปชั่วครู่ สายตาเขาเต็มไปด้วยความลังเล เสียงนาฬิกายังคงดัง ติ๊กต๊อก เหมือนเร่งให้เวลาขยับเร็วขึ้น เรื่องที่ผมจะบอก เขาเริ่มพูด เสียงแผ่วแต่มั่นคง มันเกี่ยวกับพ่อของคุณ พิมพ์นิ่งราวกับถูกแช่แข็ง มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ พ่อของฉันเหรอ เธอเอ่ยเสียงสั่น ชายหนุ่มพยักหน้า ก่อนอุบัติเหตุนั้นไม่กี่เดือนพ่อของคุณได้ลงทุนในโครงการใหญ่ของผม แต่โครงการนั้นถูกโกงโดยหุ้นส่วนของเขาเอง ผมพยายามจะช่วยเตือนแต่ไม่มีใครเชื่อผม เขาหยุดมองเธอตรงๆ คืนที่เกิดอุบัติเหตุมันไม่ใช่อุบัติเหตุ พิมพ์สะดุ้งร่างเธอสั่นสะท้าน คุณหมายความว่ายังไง น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่นหนัก มีคนจัดฉากทั้งหมด เขาพูดต่อ รถถูกดัดแปลงระบบเบรกถูกตัดสาย และคนที่สั่งให้ทำคือคนที่ตอนนี้คุณยังเคารพ พิมพ์หน้าซีดมือเย็นเฉียบ เธอพยายามพูดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ไม่เป็นไปไม่ได้ ชายหนุ่มค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เลื่อนหน้าจอแล้วเปิดวิดีโอคลิปหนึ่ง ภาพในจอแสดงชายสูงวัยในชุดสูทดำ นั่งอยู่ในห้องประชุม เสียงในคลิปพูดอย่างชัดเจน ถ้ารถคันนั้นหายไปทุกอย่างจะเป็นของเรา หัวใจของพิมพ์เต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงของชายในคลิปคือคุณลุงประสิทธิ์ น้องชายแท้ๆของพ่อเธอ คนที่เธอเรียกว่า ลุง มาทั้งชีวิต คนที่เธอไว้ใจให้ดูแลมรดกของครอบครัว น้ำตาของพิมพ์ไหลพราก เธอแทบจะไม่สามารถหายใจได้ มือของเธอจับขอบโต๊ะแน่นภาพความทรงจำของวัยเด็กแล่นเข้ามา เสียงลุงหัวเราะในวันเกิด มืออบอุ่นที่เคยลูบหัวเธอ ทั้งหมดกลับกลายเป็นภาพหลอกลวง ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาเศร้า ผมรู้ว่ามันยากจะยอมรับ แต่ทุกหลักฐานอยู่ในมือผมหมดแล้ว และผมตั้งใจจะบอกคุณในวันที่คุณพร้อมจะฟัง พิมพ์เงยหน้าขึ้น ในดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตามีประกายแข็งกร้าวผสมอยู่ เธอกลืนความกลัวลงคอ แล้วพูดช้าๆ ถ้ามันเป็นความจริง ฉันจะไม่ปล่อยให้เขารอดไปแน่ ชายหนุ่มพยักหน้า ผมจะอยู่ข้างคุณ เขากล่าว เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวคุณ แต่มันคืออดีตของผมด้วย เสียงฟ้าร้องดังจากนอกหน้าต่าง สายฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคา กลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาในห้อง และในความมืดนั้น พิมรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความลับที่ถูกฝังมานานหลายสิบปี เสียงฝนกระทบหลังคาดังสม่ำเสมอ น้ำฝนไหลลงตามขอบหน้าต่างเป็นสาย ในห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของพิมเต้นแรง เธอนั่งนิ่งสายตาจับจ้องวิดีโอในโทรศัพท์ที่ยังหยุดอยู่ตรงภาพของลุงประสิทธิ์ มือของเธอสั่นจนเครื่องแทบหล่น ความโกรธความกลัวและความเสียใจปะทะกันในอก เขาทำแบบนั้นได้ยังไง เสียงเธอสั่น ทั้งที่ฉันเรียกเขาว่าครอบครัว ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้วางมือเบาๆบนไหล่ของเธอ สัมผัสนั้นมั่นคงอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของความจริง คุณต้องเข้มแข็งกว่านี้ เขาพูดช้าๆ สิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่เพียงแค่หักหลังครอบครัวคุณ แต่ยังทำลายชีวิตของผมด้วย พิมเงยหน้ามองเขา ในสายตานั้นเธอเห็นร่องรอยของความเจ็บปวดที่ไม่เคยพูด เขาทำอะไรกับคุณ เธอถามเสียงเบา ชายหนุ่มสูดลมหายใจยาว สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนยังตกหนัก หลังจากอุบัติเหตุผมไม่ได้หายไปโดยบังเอิญ คนของลุงคุณเขาเจอผมก่อนตำรวจ พวกเขาคิดว่าผมตายไปแล้วแต่ผมรอด พิมพ์ขมวดคิ้ว คุณหมายความว่าพวกเขาพยายามจะฆ่าคุณ เขาพยักหน้า ใช่ครับ เพราะผมเห็นทั้งหมดในคืนนั้น เห็นว่ามีคนตัดสายเบรกก่อนออกจากบ้าน ผมจำหน้าได้แค่ลางๆ แต่ตอนนั้นยังเด็กเกินไปจะเข้าใจ พิมรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เธอกำมือแน่นจนข้อนิ้วขาว เขาไม่เพียงฆ่าพ่อของฉัน แต่ยังพยายามจะฆ่าคุณด้วย เสียงสายฟ้าแลบส่องสว่างผ่านหน้าต่าง เงาใบหน้าทั้งคู่ปรากฏขึ้นแวบหนึ่ง พิมมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจใหม่ เราต้องเปิดโปงเขา เธอกล่าวเสียงแน่น ชายหนุ่มยิ้มจางๆ ผมเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ในเซฟที่สำนักงานใหญ่ของผม เอกสารการเงินการโอนหุ้นและรายงานที่ถูกซ่อนไว้ แต่มีปัญหาอยู่อย่างเดียว พิมพ์ขมวดคิ้ว อะไร ลุงของคุณรู้แล้วว่าผมยังไม่ตาย เขาพูดช้าแต่ทุกคำเหมือนค้อนที่กระแทกหัวใจ และเมื่อคืนมีคนตามผมมาตลอดทาง เสียงในห้องเงียบลงทันที พิมพ์รู้สึกถึงลมหายใจที่หนักอึ้งของตัวเอง เธอมองเขาดวงตาเริ่มสั่น คุณหมายความว่าเขาจะทำอีก ชายหนุ่มพยักหน้า ผมเชื่อว่าเขาไม่ปล่อยให้เราพูดเรื่องนี้ต่อไปได้ง่ายๆ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถดังขึ้นนอกบ้าน ตามด้วยแสงไฟหน้ารถที่ส่องทะลุม่านเข้ามาอย่างจ้า พิมพ์หันขวับไปทางหน้าต่าง หัวใจเธอเต้นถี่ ชายหนุ่มก้าวไปยืนข้างหน้าเธอ สายตาเขาคมและนิ่ง เสียงประตูรั้วถูกผลักเปิดดัง แกรก เงาร่างของคนสามคนปรากฏในแสงฝน ถือร่มสีดำเหมือนกันเดินตรงเข้ามา และในเงานั้นมีใบหน้าที่พิมพ์จำได้ดี ลุงประสิทธิ์ ยืนอยู่ตรงกลาง พร้อมรอยยิ้มเย็นที่ทำให้เลือดในกายของพิมพ์แทบหยุดไหล เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดละอองน้ำกระเด็นกระทบกระจกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจของพิมพ์ไม่มีจังหวะใดเหลืออยู่อีกแล้ว ทุกอย่างนิ่งแน่นเหมือนเวลาหยุดหมุน เธอเห็นลุงประสิทธิ์เดินฝ่าฝนเข้ามา ร่มสีดำถูกพับอย่างใจเย็น รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความเย็นชาและอำนาจ พิมพ์หลานรัก เสียงเขานุ่มแต่แฝงแรงกดดัน ลุงได้ยินมาว่าหลานมีแขกสำคัญมาหา พิมพ์ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนเสียงมันดังไปทั่วห้อง ชายหนุ่มข้างกายเธอก้าวมาข้างหน้า เขายืนนิ่งราวกับโล่กำบัง คุณมาทำไม เสียงพิมพ์สั่นแต่เด็ดขาด ลุงประสิทธิ์หัวเราะเบาๆ ลุงก็แค่มาหาหลานสาวคนโปรด ไม่เห็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้น สายฟ้าแลบวาบผ่านกระจก แสงขาวกระทบใบหน้าของทั้งสาม ชายสองคนที่ยืนข้างหลังลุงประสิทธิ์เผยให้เห็นปืนพกในเอว พิมพ์ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้าเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึกถึงพื้น ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น คุณไม่ต้องทำแบบนี้อีก ความจริงทั้งหมดผมมีหลักฐานครบแล้ว ลุงประสิทธิ์ยกคิ้ว อ๋อความจริงเหรอ อย่าบอกนะว่าไอเด็กขอทานที่เคยเกือบตายจะกล้ามาขู่ฉันอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงเข้าใจกลางอกพิมพ์ เธอหันขวับไปมองชายหนุ่ม แววตาเขาเย็นลงชั่วขณะ คุณรู้ตั้งแต่แรก พิมพ์พูดเสียงสั่น รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่คุณเลือกจะเงียบ ลุงประสิทธิ์ยิ้มช้าๆ เงียบก็เพื่อความสงบสุขของทุกคนไงหลาน เด็กนั่นควรจะหายไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงฝีเท้าดังสะท้อนกับพื้นไม้ แต่ผมไม่หายไป เขาพูดชัด และครั้งนี้ผมจะไม่ให้คุณแตะต้องเธออีก แววตาของลุงประสิทธิ์เปลี่ยนทันที ความใจเย็นหายไปเหลือเพียงความโกรธ เขายกมือขึ้นเป็นสัญญาณ ชายสองคนด้านหลังขยับมือแตะปืนในเอว พิมพ์หอบหายใจแรง ในหัวมีเพียงเสียงเต้นของหัวใจและเสียงฝนตกหนัก เธอก้าวเข้ามายืนข้างชายหนุ่ม น้ำตาไหลลงผสมกับหยาดฝนที่รั่วเข้ามาจากขอบหน้าต่าง คุณไม่ต้องยุ่งกับเรื่องนี้ เธอพูดเสียงแน่น นี่คือครอบครัวของฉัน ชายหนุ่มส่ายหน้า ไม่พิมพ์นี่คือบาปที่เราทั้งคู่ต้องเผชิญ ทันใดนั้น ลุงประสิทธิ์หัวเราะในลำคอ งั้นก็ดี เพราะคืนนี้ฉันจะจบทุกอย่างด้วยตัวเอง เสียงปืนดังขึ้นกระทันหัน กระจกแตกเป็นเสียง แสงไฟดับพรึบทั้งบ้าน มีเพียงเสียงฝนและเสียงลมหายใจหนักของทั้งสามคนที่เหลืออยู่ในความมืด กอลิ้นดินเปียกและกลิ่นดินปืนผสมกันในอากาศ เสียงฝนตกกระหน่ำจนแทบกลบเสียงหัวใจของพิมพ์ เธอก้มหลบหลังโต๊ะไม้เสียงกระจกแตกยังคงดังต่อเนื่อง ประกายไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบในความมืด พิมพ์ เสียงชายหนุ่มตะโกนเรียก เขากระโดดข้ามโซฟามาคว้ามือเธอไว้แน่น สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน หนีออกทางหลังบ้าน เขาตะโกนอีกครั้ง ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียว เสียงเธอสั่นแต่ด้วยรั้นดวงตาเปียกน้ำฝนและน้ำตา ชายหนุ่มกัดฟัน ฟังผมพิมพ์ถ้าคุณอยู่ที่นี่เขาจะฆ่าคุณแน่ เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด กระสุนเฉียดขอบประตูไม้แตกกระจาย เศษไม้ปลิวกระแทกแขนของพิมพ์จนเลือดซึม เธอสะดุ้งแต่ยังไม่ยอมปล่อยมือ ลุงประสิทธิ์เดินช้าๆเข้ามาในห้อง แสงจากสายฟ้าผ่านหน้าต่างส่องให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธ หลานทำให้ลุงผิดหวังจริงๆ เขาพูดเสียงเย็น ลุงเลี้ยงหลานมาแท้ๆ แต่หลานกลับเลือกข้างศัตรู พิมพ์หอบหายใจแรง ศัตรูเหรอคะ คนที่พยายามช่วยเปิดโปงความจริงต่างหาก พ่อฉันตายเพราะคุณ เสียงตะโกนของเธอดังก้องในห้อง ลุงประสิทธิ์ชะงักไปชั่วขณะก่อนหัวเราะเบาๆ ความจริงมันก็แค่นั้นแหละพิมพ์ ในโลกของธุรกิจใครอ่อนแอก็ต้องถูกกำจัด เขายกปืนขึ้น เล็งตรงมาที่เธอ ชายหนุ่มพุ่งตัวเข้ามาขวางทันที เสียงปืนดังอีกครั้ง ร่างของเขาสั่นสะท้านก่อนล้มลงกับพื้น เลือดไหลซึมออกจากข้างลำตัว ไม่ พิมพ์ร้องสุดเสียง เธอคุกเข่าลงกอดร่างเขาไว้แน่น ฝ่ามือเธอสั่นสะท้านขณะพยายามกดแผล ชายหนุ่มหอบเบาๆดวงตาเริ่มพร่ามัว อย่าร้องพิมพ์ เขากระซิบ คุณต้องรอดเพื่อเปิดโปงทุกอย่าง ไม่ฉันจะไม่ทิ้งคุณ เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก เสียงฝีเท้าของลุงประสิทธิ์ดังใกล้เข้ามา เขาเดินช้าๆพร้อมยิ้มเย็น จบสักทีเรื่องบ้าๆนี้ แต่ทันใดนั้นเสียงไซเรนจากภายนอกดังแว่วมา แสงไฟสีน้ำเงินแดงส่องทะลุหน้าต่าง เสียงตะโกนของตำรวจดังขึ้นจากหน้าบ้าน หยุดเดี๋ยวนี้ วางอาวุธลง ลุงประสิทธิ์ชะงัก แววตาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาหันไปมองประตูด้านหน้าแล้วหันกลับมาที่พิมพ์ เธอเรียกตำรวจ พิมพ์เงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความมุ่งมั่น ใช่ค่ะ เธอกล่าวเสียงสั่น ตั้งแต่ตอนที่คุณเดินเข้ามาในบ้านฉันโทรขอความช่วยเหลือไว้แล้ว สีหน้าของลุงประสิทธิ์เปลี่ยนไปทันที เขากำปืนแน่นก่อนจะพุ่งตัวไปทางหน้าต่างด้านหลัง เสียงปืนดังขึ้นอีกนัดจากข้างนอก กระจกแตกกระจาย ตำรวจกรูกันเข้ามาในบ้าน เสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าดังก้อง พิมพ์ก้มลงกอดชายหนุ่มแน่น มือเธอเปื้อนเลือดแต่สายตายังคงมองเขาไม่ละ อย่าหลับนะ ได้โปรดอย่าหลับ เสียงเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาฝืนยิ้ม ผมไม่ไปไหนหรอก ผมสัญญา แสงไฟจากภายนอกวูบวาบเข้ามาในห้อง เสียงฝนยังตก แต่ภายในหัวใจของพิมพ์ เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของความเจ็บปวด มันคือจุดเริ่มต้นของการตามล่าความยุติธรรม และคำสัญญาที่อาจแลกด้วยชีวิต เสียงไซเรนยังคงก้องอยู่ภายนอกบ้าน ฝนตกหนักราวกับฟ้ากำลังร้องไห้แทนใครบางคน เจ้าหน้าที่หลายคนรีบเข้ามาในห้อง พิมพ์ยังคงกอดร่างชายหนุ่มไว้แน่น เลือดของเขาไหลซึมจนพื้นไม้เปียกชุ่ม เราต้องรีบพาเขาไปโรงพยาบาล เสียงตำรวจคนหนึ่งตะโกนขณะเข้ามาประคองเขา แต่พิมพ์ยังไม่ยอมปล่อย เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ได้โปรดบอกฉันทีว่าเขาจะไม่ตาย ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ ริมฝีปากซีดจางแต่แนวรอยยิ้มบาง ผมสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ปล่อยคุณไว้คนเดียว เสียงของเขาเบาเหมือนสายลมแต่ชัดในทุกคำ พิมพ์ร้องไห้สะอึกสะอื้นมือของเธอเปื้อนเลือดแต่ยังจับมือเขาไว้แน่น ขณะเจ้าหน้าที่แพทย์พาเขาออกจากบ้าน กลิ่นควันปืนยังอวนอยู่ในอากาศ และทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งกรูกันออกไปหลังบ้าน เสียงตะโกนดังขึ้นว่าจับตัวได้แล้ว พิมพ์หันไปมอง แสงไฟจากไฟฉายส่องไปยังเงาร่างที่ล้มอยู่ตรงกำแพง ลุงประสิทธิ์ ใบหน้าเขาเปื้อนเลือดปืนในมือร่วงหล่นลงพื้น เขาถูกจับใส่กุญแจมือ แต่ในแววตายังเต็มไปด้วยความเย็นชา หลานคิดว่าชนะแล้วงั้นเหรอ เขาพูดเสียงแผ่วแต่เย้ยหยัน คนพวกนั้นที่อยู่เบื้องหลังฉัน หลานไม่มีวันจัดการได้ทั้งหมดหรอก พิมพ์จ้องเขาด้วยดวงตาแดงก่ำ น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนพื้นไม้ บางทีฉันอาจไม่มีอำนาจเท่าคุณ เธอพูดช้า แต่ฉันมีความจริงและมันจะเผาคุณทั้งเป็น ลุงประสิทธิ์หัวเราะในลำคอก่อนจะถูกตำรวจลากออกไป เสียงกุญแจมือกระทบกันดัง กริกกริก จนทุกอย่างค่อยๆเงียบลง พิมพ์หันกลับไปมองรอยเลือดที่เขาทิ้งไว้บนพื้น ร่างกายของเธอสั่น แต่ในใจกลับแน่วแน่ เธอรู้ว่าความยุติธรรมเพิ่งเริ่มต้น และหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตราย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์อ่อนส่องลอดผ่านหน้าต่างโรงพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆข้างเตียง ชายหนุ่มนอนอยู่บนเตียงขาวซีด มีผ้าพันแผลรอบลำตัว พิมพ์นั่งอยู่ข้างเตียง มือของเธอยังจับมือเขาไว้แน่นเหมือนเมื่อคืน เธอมองใบหน้าที่สงบนิ่งของเขา ทุกลมหายใจของเขาคือความหวังของเธอ ประตูห้องเปิดออก นายตำรวจอาวุโสเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสาร คุณพิมพ์เราตรวจสอบแล้วครับ ในเอกสารที่คุณส่งให้มีหลักฐานโยงไปถึงหลายคนในเครือข่ายของคุณลุง พิมพ์เงยหน้าขึ้นดวงตาแข็งกร้าว ฉันต้องการให้จับทุกคนที่เกี่ยวข้อง เสียงเธอนิ่งแต่มั่นคงเหมือนเหล็กกล้า ตำรวจพยักหน้า ครับแต่มีบางอย่างที่คุณควรรู้ เขาเปิดแฟ้มออก ในรายชื่อผู้โอนเงินมีชื่อของคนในบริษัทคุณด้วย พิมพ์ชะงัก หมายความว่ายังมีคนทรยศอยู่ข้างใน ครับ และจากเบาะแสที่ได้ดูเหมือนพวกเขาจะเริ่ม